สวัสดีครับผมนะครับอ้อภัทรพรนะครับผม เรามาดูในเรื่องของการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัท Opulence นะครับผม บริษัท Opulence นะครับเปิดให้กับทุกท่านนะครับสมัครนะครับเข้ามาร่วมนะครับธุรกิจนะครับเข้ามาร่วมเป็น member นะครับกับบริษัทนะครับมีสามแพ็กเกจหลักๆนะครับแพ็กเกจแรกนะคือการสมัครเป็นลูกค้านะครับ วี พี Shopper นะครับสมัครฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับขอเพียงใช้ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อแล้วก็อีเมลนะครับก็สมัครได้แล้วนะครับช่วงสมัครนะครับช่วงกรอกไปสมัครก็จะมีในส่วนของรหัสนะครับรหัสเป็นรหัส โอ ที พี นะครับส่งไปที่อีเมลของท่านนะครับให้ขอเพียงท่านส่งกลับมาให้กับแอดมินแอดมิน confirm ยืนยันสมัครก็ถือว่าเป็นเสร็จสมบูรณ์เท่านั้นเองนะครับผมแต่มาดูในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของ วี พี Shopper กันนะครับว่าได้อะไรมั่งนะครับผมอันดับแรกก่อนนะครับ วี พี Shopper เมื่อสมัครแล้วก็จะได้รับ ไอ ดี แล้วก็ Password เหมือนกับเป็นสมาชิกเลยครับผมและสามารถเข้าไปใช้เว็บไซต์นะครับดูสินค้าดูเว็บไซต์ดูข้อมูลต่างๆของบริษัทได้เหมือนกันนะครับผมและก็ยังได้รับในส่วนของเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันในมือถือนะครับก็สามารถโหลดมาใช้งานได้เลยนะครับและในส่วนของสิทธิประโยชน์ของ วี พี Shopper มีอะไรบ้างนะครับ สำคัญเลยคือในส่วนของ วี พี Shopper ถ้ามีการสั่งซื้อสินค้านะครับ ติดต่อกันสามเดือนนะครับเดือนละอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเหรียญหรือ สองพัน สองพันยี่สิบห้า บาทนะครับติดต่อกันสามเดือนเนี่ยเดือนที่สี่ วี พี Shopper จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสั่งซื้อสินค้ากับบริษัทนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับ วี พี Shopper สามารถส่งลิงก์เว็บไซต์ของเรานะครับให้กับเพื่อนเราให้กับลูกค้าเราก็ได้นะครับถ้ามีการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาในเว็บไซต์ของ วี พี Shopper นะครับเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ วี พี Shopper จะได้รับ Shopping Credit สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดการสั่งซื้อนั้นๆนะครับสุดยอดมากเลยนะครับผมเรามาดูอีกสิทธิประโยชน์ ของ วี พี Shopper กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของ วี พี Shopper นะครับปกติแล้วยกตัวอย่างนะครับ FOL หรือ Fountain of Life ที่เป็นสินค้าขายดีที่สุดณตอนนี้นะครับ FOL ราคาขายปลีกอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมแต่ วี พี Shopper สามารถสั่งซื้อในเว็บไซต์ของเขาได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ บาท นะครับผมและเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเขาเรียกว่าส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาก็จะเรียกว่าซื้อลดลงมาอีกเหลือ สองพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมในเรื่องของค่าขนส่งนะครับผมงั้นในส่วนของ ท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นลูกค้า วี พี Shopper ได้เลยนะครับผมในส่วนของแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจที่ทำนะครับเรียกว่าเริ่มที่จะทำธุรกิจกับบริษัทแล้วก็คือมีสองแพ็กเกจนะครับคือแพ็กเกจ บี พี นะครับหรือ Brand Partner นะครับจะซื้อแพ็กเกจอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบห้าเหรียญคิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งหมื่น หกร้อยหกสิบห้า บาทนะครับผม บี พี สิทธิประโยชน์ก็คือนะครับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสั่งซื้อสินค้ากับบริษัท Opulence นะครับผมและได้รับอะไรอีกนะครับจะมีคะแนนนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย ซี วี นะครับ หนึ่งร้อย ซี วี นี้เอาไว้คำนวณในเรื่องของค่าบริหารทีมนะครับผมและได้รับในส่วนของเหรียญนะครับ Exit Token นะครับสิบเหรียญนะครับคิดเป็นเงินอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับโอนเข้ามาในส่วนของ Account ของ บี พี นะครับผมและที่สำคัญในการที่สั่งซื้อสินค้ากรณีที่ บี พี ต้องการซื้อสินค้าเป็น เอฟ โอ แอล นะครับจะได้รับ เอฟ โอ แอล อยู่ที่ สี่ ขวดนี่คือในส่วนของแพ็กเกจการลงสมัคร เป็น บี พี Partner นะครับแต่หลังจากนั้นนะครับ บี พี นะครับจะซื้อสินค้ายกตัวอย่างนะครับถ้าเป็น เอฟ โอ แอล ขวดถัดไปนะครับในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมส่วนเส้นทางการจ่ายผลตอบแทนเนี่ย บี พี จะได้รับเขาเรียกว่าช่องทางรับนะครับรายได้อยู่ที่ สาม ช่องทางนะครับนี่คือในส่วนของสิทธิประโยชน์ของ บี พี หรือ Brand Partner ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาดูในส่วนของแพ็กเกจที่สูงสุดของบริษัท Opulence แล้วนั่นคือ แอล เอ นะครับ Lifestyle Advisor นะครับซื้อแพ็กเกจอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า เหรียญคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสามร้อยสิบห้า บาทนะครับสิทธิของ แอล เอ คือนะครับได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสั่งซื้อสินค้ากับบริษัท Opulence นะครับและสิ่งสำคัญนะครับมี ซี วี ด้วยอยู่ที่ สามร้อย ซี วี นะครับได้รับในส่วนของ Exit Token อยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญหรือ สองพันเจ็ดร้อย บาทส่งโอนกลับเข้ามาที่ Account เรานะครับผมกรณีที่ลูกค้านะครับ แอล เอ ต้องการซื้อสินค้าเป็น เอฟ โอ แอล นะครับจะได้รับนะครับอยู่ที่ สิบห้า ขวดแถมฟรี หนึ่ง ขวดเป็น สิบหก ขวดนี่คือในการลงแพ็กเกจ แอล เอ แต่หลังจากนั้นนะครับ แอล เอ จะซื้อสินค้าที่เป็น เอฟ โอ แอล นะครับผมขวดที่ สิบเจ็ด ในราคา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับและช่องทางรับรายได้ก็คือเต็มแม็กของบริษัทก็คือ สิบสอง ช่องทางนะครับนี่คือในส่วนของแพ็กเกจ สาม แพ็กเกจหลักๆของบริษัท Opulence ครับผมเรามาดูในส่วนของเขาเรียกว่าเส้นทางช่องทางรับรายได้นะครับเป็นรายสัปดาห์ก่อนนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับที่อ้อจะได้รีวิวให้ให้ทุกท่านได้ฟังเนาะก็คือหนึ่งนะครับในส่วนของกำไรขายปลีกเนี่ยบอกเลยว่ากำไรขายปลีกของ Opulence มีสองช่องทางช่องทางหนึ่งก็คือผ่านเว็บไซต์ช่องทางที่สองก็คือแบบขายตรงเนาะกับออนไลน์และก็ออฟไลน์ยกตัวอย่างนะครับถ้าเราเป็น บี พี เนี่ยเราสั่งซื้อ เอฟ โอ แอล ในราคาขวดละ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับราคาขาย สองพันแปดร้อย บาทงั้น บี พี จะได้รับกำไรขายปลีกอยู่ที่ขวดละ เก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับแต่ว่าในส่วนของเว็บไซต์ก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับผม เพราะในส่วนนั้นลูกค้าต้องไปจ่ายค่าขนส่งเองนะครับผมแต่มาดูในส่วนของ แอล เอ นะครับ แอล เอ นะครับจะได้รับในส่วนของกำไรขายปลีกถ้าเป็น เอฟ โอ แอล อยู่ขวดละเท่าไหร่ครับ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ แตกต่างตามแพ็กเกจที่เราลงสมัครนะครับผม นี่คือในเรื่องของกำไรขายปลีก ส่วนข้อที่สอง เป็นเรื่องของการ get member หรือการแนะนำสมาชิกนะครับ ให้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับ Opulence ของเรานะครับผม บริษัทจ่ายค่าแนะนำแบบนี้ครับผม กรณีที่เราเป็น บี พี นะครับ แล้วเราชวนเพื่อนเข้ามาสมัครเป็น บี พี นะครับ บริษัทจ่ายค่าแนะนำให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญ หรือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ ถ้าสมัครเข้ามาเป็นแพ็กเกจ แอล เอ นะครับ บริษัทจะจ่ายค่าแนะนำให้ท่านอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญหรือ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเราเป็น แอล เอ นะครับ เราไปแนะนำสมาชิกใหม่นะครับ เขาสมัครเข้ามาเป็น บี พี เนี่ย บริษัทจ่ายค่าแนะนำให้เราอยู่ที่ ห้าสิบ เหรียญครับ สูงขึ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับผม แต่ว่าถ้าเพื่อนเราสมัครเข้ามาเป็น แอล เอ นะครับ บริษัทจะจ่ายค่าแนะนำให้เราอยู่ที่ สามร้อย เหรียญครับ แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สูงมากๆเลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ จะมี point ให้ด้วยนะครับ บี พี นะครับ ท่านจะได้รับ point เข้ามาอีก สี่พัน point และถ้าเป็น แอล เอ หนึ่งหมื่นห้าพัน point point เอาไปใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อสินค้าแฟชั่น โดยไม่ต้องใช้เงินนะครับ เทียบเท่ากับว่าถ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน point เท่ากับถ้าคิดเป็นเหรียญก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผม นี่คือในเรื่องของค่าแนะนำสมาชิกนะครับ ไม่มีขีดจำกัดครับ แนะนำเยอะได้เยอะนะครับ แล้วแต่นะครับ การแนะนำสมาชิกนะครับ ลงรหัสหลังจากนั้น สิบ วันครับ เงินจะถูกโอนเข้ากับ Account ของเรานะครับผม เรามาดูในเรื่องของค่าบริหารทีมนะครับ ค่าบริหารทีมคืออะไรนะครับผม ค่าบริหารทีมคือยอด volume นะครับ คนที่สมัครมาอยู่ภายใต้สายงานเรานะครับ หรือคนที่ upline โยนลงมานะครับ แผนการตลาดของบริษัท Opulence เป็น binary ซ้ายขวานะครับ ขอเพียงแค่ตั้งแต่เราลงไปนะครับผม หนึ่ง มีการลงรหัสใหม่นะครับ ถ้าเป็น บี พี ก็ หนึ่งร้อย ซี วี ก็คือ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับผม ถ้าเป็น แอล เอ ก็ สามร้อย ซี วี ก็คือ สามร้อย คะแนนนะครับ และการซื้อสินค้านะครับ ทุกชิ้นนะครับ มีคะแนนกำกับหมดครับ อย่าง เอฟ โอ แอล ก็ ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ แชมพูก็ สิบสี่ คะแนนนะครับ ถ้าเป็นยาสีฟันก็ สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ขอเพียงแค่นะครับ ข้างล่างเราทั้งหมดนะครับ มียอดซื้อเท่าไหร่ก็แล้วแต่บริษัทจะตัดรอบทุกวันอาทิตย์นะครับ ตัดรอบเสร็จนะครับ สิบ วันก็คือเงินออกเหมือนกันนะครับ นี่คือการคิด volume ทีมนะครับ จากคนที่เขาสมัครเข้ามาหาเราใช่ไหมครับ คนที่สมัครมาเป็นสมาชิกไปท้ายสายงานเรา เราก็จะไม่ได้ในเรื่องของกำไรขายปลีกจากเขาแล้วถูกไหมครับผม แต่เราได้อะไรล่ะ เราได้ค่าแนะนำ แต่ค่าแนะนำได้ครั้งแรกครั้งเดียวเนาะ หลังจากนั้นเราจะได้ในเรื่องของ volume ยอดขายนะครับ ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้สายงานเราแบบนี้นะครับผม บริษัทจะเริ่มคิดคำนวณให้เราตั้งแต่มีคะแนน เก้าร้อย คะแนนนะครับ คิดตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูความแตกต่างค่าบริหารทีมนะครับ ถ้าเป็น บี พี นะครับ จะรับรายได้นะครับ ข้อนี้อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น แอล เอ รับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม สูงสุดนะครับที่บริษัทจ่ายให้นะครับในเรื่องของ volume ทีมนี่แหละครับอยู่ที่ หกหมื่น เหรียญต่อสัปดาห์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น บาทต่อสัปดาห์ เดือนก็ หกล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ นี่คือในส่วนของ การสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัท Opulence นะครับ มี วี พี Shopper นะครับ มี บี พี ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แอล เอ ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วช่องทางรับรายได้ก็ต่างกันนะครับ บี บี รับ อ่า บี พี นะครับ รับ สาม ช่องทางนะครับ แล้วก็ แอล เอ รับ สิบสอง ช่องทางนะครับ ที่เหลือทั้งหมดก็จะเป็นของ แอล เอ ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับผม ลองมาดูในส่วนอันนี้ครับกำไรขายปลีกนะครับ ค่าแนะนำนะครับ ค่าบริหารทีมนะครับ แต่หลังจากข้อที่สี่เป็นต้นไปเป็นของ แอล เอ ครับผม ก็มีโบนัสทีมส่วนบุคคล ส่วนแบ่งรายได้ทั่วโลกนะครับ กองทุนรถยนต์ โบนัสการขึ้นตำแหน่ง คะแนน point ในการแลกซื้อสินค้าแฟชั่นนะครับ โบนัสการขึ้นตำแหน่งเร็วนะครับ โบนัสลูกตรงนะครับ ขึ้นตำแหน่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของการขึ้นตำแหน่งสูงๆ จะมีในส่วนของโบนัสพิเศษ หนึ่งแสน เหรียญหรือ สองล้านเจ็ดแสน บาท แล้วก็ on sale ภายใต้องค์กรนะครับ นี่คือรายได้ สิบสอง ช่องทางของบริษัท Opulence นะครับผม วันนี้อ้อจะรีวิวในส่วนของรายรายเขาเรียกว่าช่องทางการรับรายได้อยู่ในส่วนของรายได้รายสัปดาห์ก่อนนะครับผม เอาไว้คลิปหน้านะครับอ้อจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรับรายได้ที่เป็นรายเดือนถัดไปนะครับผม วันนี้นะครับอ้อภัทรพรนะครับ ขออนุญาตจบรีวิวแค่นี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อคนที่ส่งลิงก์นี้ให้ได้เลยครับผมนะครับ โอเคนะครับ ก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับ ขอบคุณครับผม